ทุกคนครับตอนนี้นะ ผมเนี่ยได้เดินทาง มาตรงวิหารแล้วนะ แล้วระยะเนี่ยบอกเลย ว่าระยะประชิดมาก ผมเนี่ยเป็น ดูแล้วเนี่ยลักษณะเนี่ยเหมือนพระราชวังเลยนะ ใหญ่มาก ไม่รู้ว่าจะเจอลุงคนนั้นอีกหรือเปล่านะ ที่แกเนี่ยได้พูดกับผมวันนั้นนะ แล้วแบบโอ้โหวิหารเนี่ยใหญ่มากเลยนะ คือผมเนี่ย เข้ามาครั้งแรก ทุกคน ได้ยินเสียงไหม มี เหมือนว่าได้ยินพระสวดนะ ดังมาก แล้วทุกคนเจอไหมไอ้ที่เป็นสีน้ำตาลนั่นน่ะ มันเป็นไม้ต้นใหญ่เลยนะ เหมือนว่าจะเป็นแผ่นไม้หรือเปล่า นี่นะเจอไหม เป็นไม้ทั้งหลังเลยนะเนี่ย ทำไมวิหารดูเงียบๆมากแต่เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงพระสวดอยู่ ผมว่าข้างล่างเนี่ยน่าจะมีหมู่บ้านแล้วก็ ชาวบ้านเนี่ยน่าจะเลี้ยงไก่เลี้ยง สัตว์ป่ามากมายเลยนะ เป็นอีกครั้งที่ผมเนี่ยได้มาเจอใกล้ๆแล้วก็ระยะ ประชิดตาเลยแต่ ไม่กล้าที่จะลงไปนะ เพราะว่ากลัวจะโดนหาว่าบุกรุกนะทุกคน แล้วผมกว่าจะขึ้นมาได้เนี่ยบอกเลยต้องปีนหน้าผานะจะมาเจอฝั่งเนี้ย แบบ ถ้า ก้าวผิดก้าวแม้แต่ก้าวหนึ่งเนี่ยมีสิทธิ์ตกหน้าผา ตายได้เลยนะ แต่ตอนนี้ผมเนี่ยได้ขึ้นมาถึงข้างบนละ ตรงนี้มันก็จะขึ้นไปด้านบนแล้วนะ ผมเนี่ยมาทางหน้าผานะ ไม่กล้ายืนเลยนะกลัวเสียวมากเลย สูงมากหน้าผา แบบวิหารเนี่ย ได้ยินเสียงไก่ไหม มีเสียงไก่ด้วยผมว่า ในหมู่บ้านเนี่ยน่าจะเลี้ยงสัตว์ป่าไว้อยู่นะ แต่ไม่กล้าเข้าไปนะทุกคน ต้องได้รับคำอนุญาตก่อนถึงจะกล้าเข้าไปนะ ตอนนี้ก็ต้องดูระยะไกลๆไปก่อน โอเค เนี่ยโดน เหมือนมีคนตีกลองนะด้านล่างนั่นน่ะ ได้ยินไหมเสียงกลอง เหมือนจะมีพิธีอะไรบางอย่างหรือเปล่า แล้วดูหน้าผาที่ผมขึ้นมานะ สูงมากเลย โอ้โหแบบขึ้นมาได้ไงผมยังงงเลยนะ เสียวตกมาก ข้างล่างนู่นเลยนะ แล้วเมื่อกี้มีเสียงตีกลองด้วยผมไม่รู้ว่า ด้านในเนี่ยมีพิธีการอะไรหรือเปล่า แล้วก็มีพระสวดด้วยนะ โอ้ ถือว่าเป็นบุญตามากที่ได้มาเจออะไรแบบนี้ ดูแบบบรรยากาศเนี่ยดีมากเลยนะ เฮ้ยทุกคน ผมเจอท่านอีกแล้วนะ ท่านครับ ท่านครับ เฮ้ย ได้เจอกับท่านอีกแล้วนะ ท่านมาทำอะไรเนี่ย ผมขอ เยี่ยมชมวิหารหน่อยนะครับ ได้ไหมครับ ก็คือขอท่านเนี่ยเยี่ยมชมวิหารนะ ท่านมาของกินเหรอ ผมไม่ได้ติดตัวมาด้วยดิ มาดูไหมครับท่านข้างล่างเนี่ย ท่านครับ ท่านชื่ออะไรเนี่ย ฮะ ทองสุขเหรอครับ ครับ ยินดีที่ได้รู้จักครับท่าน โหท่าน ชื่อท่านเนี่ยชื่อทองสุขนะ เนี่ยท่านเนี่ยทุกคน ชื่อทองสุขนะ ท่าน เป็นคนเฝ้าวิหารใช่ไหมครับเนี่ย เดี๋ยวผมเนี่ยขออนุญาตนั่งคุยกับท่านนะทุกคน แต่จะนั่งระยะไกลๆนะ เพื่อการให้เกียรติท่าน นะครับก็ ท่านมีครอบครัวไหมครับ ผมเนี่ยมาจากอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับท่าน ท่านเคยออกไปด้านนอกบ้างไหม เคยใช่ไหมครับ อ๋อ แล้วผมเนี่ยเข้าไปเยี่ยมชมด้านในไม่ได้ไหมครับท่าน ไม่ได้หรอครับ ไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่าได้มาเห็นกับตาเนี่ย ถือว่าเป็นบุญของผมแล้วนะ ผมก็ดีใจที่ได้ พบเจอกับท่านนะครับ แล้วองค์ราชา ด้านในเป็นอย่างไรบ้างครับท่าน ด้านใน ผมก็ต้องถามนะ เพราะว่าไม่เคยเจออะไรแบบนี้นะ ก็ทุกคนก็อยากจะรู้ด้วย ก็ ตัว ผมว่าท่านเนี่ยคงจะ ให้เราเนี่ยได้มาเจอกับท่านอีกครั้งหนึ่งนะ แต่หมาเนี่ยเยอะมากด้านในนะ ฟังจากเสียงแล้วเนี่ย ท่านครับ คนที่ได้มาเห็นวิหารเนี่ย ได้บุญไหมครับ
ไม่รู้ไม่แน่ใจ
แล้วท่านเจอคนมาเยี่ยมชมบ่อยไหมครับเนี่ย
ไม่มี
ไม่มีเหรอครับ
ใช่
แต่ว่าพวกเพื่อนๆมันเนี่ยไม่รู้ว่าเจอท่านหรือเปล่านะ เนี่ยทุกคน ก็ถือว่าได้เจอกับท่านอีกครั้งหนึ่งนะ ท่านลงไปทางไหนเนี่ย ขอผมไปดูได้ไหมครับ
ไม่ได้
อ๋อลงไปไม่ได้ทนแล้วเสียงหมาเนี่ยในหมู่บ้านเนี่ย ดังมากเลยนะ
เพราะเป็นไม่ใช่คนของข้างใน
อ๋อไม่ใช่คนของข้างในก็เข้าไปไม่ได้ไหมครับท่าน
ใช่
เนี่ยแสดงว่าไม่ใช่คนข้างในเนี่ยเข้าไปไม่ได้นะน่าจะไม่มีสิทธิ์ แล้ว แบบมองระยะไกลนะคือสวยมากเลยนะวิหารเนี่ย แต่ผมเนี่ยคือ ได้มาเจอครั้งที่สองนะผมคิดว่าผมเนี่ยจะมาไม่ถูกนะแต่ผมเนี่ยได้เดินมาทางหน้าผาเนี่ยคือแล้วก็มาเจอแล้วทุกคน แล้วเมื่อกี้คือแบบระยะใกล้มาก เสียงหมาเนี่ยดังมากเลยนะถ้าใครได้ยิน ท่านมาทำอะไรครับท่านออกมาหาของกินเหรอ
มาดู
อ๋อมาดูแลความปลอดภัยใช่ไหม
ใช่
แต่ท่านเนี่ยมาดูแลความปลอดภัยนะผมว่า ท่านเดินทางกลับทางไหนครับ อันนี้ ข้างหน้านี่ใช่ไหม
เออ
เนี่ยวันนั้นผมก็เจอท่านเนี่ยเดินกลับทางนี้นะ ท่านทานอะไรยังครับ
ยัง
ท่านกินแต่ผลไม้ใช่ไหม ท่านครับ
อืม
ท่านกินแต่ผลไม้ใช่ไหมครับข้างใน
ไม่
นี่นะก็ ท่านเนี่ยก็บอกอะไรผมหมดแล้วนะคือ คนด้านนอกเนี่ยเข้าไปข้างในไม่ได้นะแต่ท่านเนี่ยเคยออกไปเยี่ยมที่หมู่บ้านของผมเหมือนกันนะผมว่า ท่านรู้จัก คนที่ใส่ชุดสีเหลืองทั้งตัวได้ไหมครับ เขาเป็นหัวหน้าหมู่บ้านแบบนี้แหละครับท่าน
อ๋อรู้อยู่รู้อยู่
รู้ใช่ไหมครับ
ใช่
แต่ว่าท่านรู้นะทุกคน
โอ้เห็นหลายรอบอยู่
เห็นหลายรอบเลยเขาเป็นคนดูแลใช่ไหมครับดูแลเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อทุกคนผมว่าท่านอีกคนหนึ่งเนี่ย ที่ผมเนี่ยเคยช่วยเหลือไปบ่อยนะคือท่านก็เป็นคนใหญ่คนโตที่นี่เหมือนกันนะผมรู้สึกแบบนั้นนะ ท่านครับเพชฌฆาตเนี่ย มีเยอะไหมครับท่าน เพชฌฆาตอะครับ
มันเป็นกองกำลังนะ
อ๋อเป็นกองกำลังใช่ไหม
ใช่
ครับครับ เนี่ยท่านก็ได้นั่งข้างในนะท่านเนี่ยพูดไทยได้แบบชัดเจนเลยนะทุกคน ผมว่าท่านครับข้างในเขาเนี่ยเขาก็พูดกันแบบนี้ใช่ไหม พูดแบบว่าผมเลยใช่ไหมครับ
ก็บางคนก็พูดบางคนก็ไม่
อ๋อบางคนก็พูดนะบางคนก็พูดได้บางคนก็พูดไม่ได้นะทุกคนแสดงว่าเขาก็น่าจะศึกเป็นภาษาแบบนี้แล้ว พูดภาษากะเหรี่ยงเนี่ยพูดเยอะใช่ไหมครับท่าน
โอ้
อ๋อแสดงว่าภาษากะเหรี่ยงพูดเยอะมาก
เยอะมาก
อ๋อเข้าใจละ ครับเดี๋ยวผมก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับท่านก็ เดี๋ยววันหลังเนี่ยผมจะนำผลไม้มาเยี่ยมท่านนะได้ไหมครับ แล้วก็ทำความรู้จักกับท่านอีก ได้ไหมครับ
ก็ ถ้าเจอก็ได้อยู่
ก็ได้นะทุกคนผมว่า เดี๋ยววันหลังเนี่ยผมก็จะนำผลไม้เนี่ยมาให้ท่านนะผมคิดว่าอย่างนั้นนะ ครับท่านเดินทางปลอดภัยครับผมก็จะกลับแล้วครับ
เออ
โอเคนะทุกคนก็เราก็ต้องเดินทางกลับแล้วเหมือนกัน
เดินทางดีๆนะ
ครับครับ เนี่ยเมื่อกี้นะครับท่านเนี่ยได้เดินทางไปทางนี้เลยนะ เนี่ยทุกคนเจอร่องรอยไหมแต่ผมเนี่ยจะไม่เข้าไปข้างในนะเพราะว่าไม่กล้าเข้าไปเหมือนกันนะ โหเราลื่นมาก เนี่ยท่านเนี่ยไปทางนี้เลย แล้วหายไปกับตาผมเลยนะ สงสัยผมว่า มันน่าจะมีอะไรกันอยู่ขนาดท่านเนี่ยยังต้องหายตัวเข้าไปทางนี้เลย เข้าไปแบบปกติไม่ได้นะ ผมว่าตรงเนี้ยน่าจะมองได้แค่ระยะวิหารไกลๆนั่นแหละ แล้วเข้าไปแบบถ้าไประยะใกล้ๆเนี่ยผมว่ามันก็น่าจะยิ่งไกลเรื่อยๆนะ ดูดิแล้ววิหารเนี่ยก็ อยู่ถือว่าใกล้ๆผมเลยอยู่ข้างหน้าเองนะแต่เราเนี่ยไปไม่ถึงนะตอนนี้คือผมเนี่ย มาถึงตรงนี้แล้วนะแล้วเสียงหมาเนี่ยยังดังแบบระยะใกล้ๆเลยนะทุกคน ได้ยินไหม ผมเนี่ยกลัวมากเลยนะ เฮ้ย ได้ยินปะดังมาก แล้วไม้เนี่ยบอกเลยว่าท่อนใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะ ผมว่า มีเสียงกลองด้วยนะ ได้ยินปะ ก็คือตอนนี้นะผมเนี่ยได้เดินทางต่อแล้วนะทุกคน ก็จะบอกทุกคนเลยคือจริงๆแล้วเนี่ยผมอะแค่ผ่านไปที่วิหารเมืองลับแลนะ แล้วผมเนี่ยจะไปตั้งแคมป์นะไปนอนในป่าคนเดียวอะทุกคน นี่ครับธรรมชาติ ทุกอย่างที่ธรรมชาติสร้างเนี่ยก็จะสวย สมบูรณ์แบบหมดเลยนะทุกคน ประเด็นนะครับท่านเนี่ยบอกผมมาว่า ท่านเนี่ย เป็นคนดูแลข้างในทั้งหมด แล้วก็ เป็นคนจัดแจงอะไรนะ ผมก็คุยกับท่านอยู่แป๊บหนึ่งนะเมื่อกี้ แล้วก็เดินทางกลับมาละ เดี๋ยวไว้วันหลังเนี่ย ผมเนี่ยจะนำผลไม้ และเครื่องดื่มพวกน้ำพวกอะไรเนี่ยไปท่านดูนะ เพื่อได้ จะได้คุยกับท่านง่ายๆนะทุกคนเวลาไปเนี่ย เผื่อๆเนี่ยท่านเนี่ยให้เข้าไปในวิหารเมืองลับแลก็เป็นได้นะ ก็เสียงเนี่ย เริ่มหมดแล้วนะโหแบบเดินขึ้นเขาเนี่ยเหนื่อยมาก แต่ช่วงนี้นะมีหน่อไม้ขึ้นนะ นี่วันนั้นที่ต้นกล้าเนี่ยไปหาหน่อไม้นะดู ตอนนี้แบบยังหน่อเล็กอยู่เลยใช่ไหม หลายหน่อเลยนะ กอหนึ่งเนี่ย นี่ หน่อเล็กว่านี่ก็ บอกเลยยังกินไม่ได้นะ แต่ มันอร่อยนะทุกคนมันจะไม่ค่อยขมนะ หน่อเล็กๆเนี่ย นี่นะ นี่ หน่อเล็กไปนะมันจะหวานนะ ก็ บางคนเนี่ยชอบทานแบบนี้นะ แล้วเหมือนมีไข่อะไรไม่รู้นะ ไปเดี๋ยว เดินทางต่อดีกว่า นี่ ถ้าหิวเนี่ยก็เอาเนี่ยประทังชีวิตได้เลย เพราะว่าอยู่ในป่านะก็เลือกกินไม่ได้นะทุกคน ก็กินหน่อไม้แบบดิบๆได้เลยหรือถ้ามีเวลาก็ต้มสุกเนี่ยจะดีมากเลยนะ ต้มสุกเป็นซุปหน่อไม้ก็ได้นะผมว่า แต่ไม่ต้องกลัวนะช่วงเนี้ยบอกเลยว่าเดินไปทางไหนก็ทุกกอเนี่ยก็คือจะมีหน่อไม้เนี่ยผุดขึ้นมานะเพราะว่าเป็นช่วงที่ฝนเนี่ย ตกนะ ทุกคน นี่นะที่ผมบอกว่า จะมีกลุ่มลักลอบตัดไม้นะ เจอไหม คือ มันตัดไม้เนี่ยดูรอยใหม่ๆเลย ใช่ไหม ผมลองกินแล้วนะเมื่อกี้หน่อไม้ก็คือ มันไม่ค่อยขมอะทุกคน อ๋อเล็กๆเนี่ย เดี๋ยวผมเนี่ย จะเดินทางขึ้นเขาไปอีก 2-3 ลูกนะแล้วก็ไปแคมป์อยู่ ตรงพื้นที่ที่หนึ่งนะทุกคน ซึ่งพื้นที่เนี่ยเป็นพื้นที่ที่อาถรรพ์มาก ผมเนี่ยอยากไปพิสูจน์ให้ทุกคนดูแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยลองดูนะว่ามันจะน่ากลัวขนาดไหนนะ แต่ถ้าไม่มีอะไรก็ดีนะ โอเคป่ะเดี๋ยวเราเนี่ยก็เดินทางกันต่อเลย ก็โอเคนะทุกคนเดี๋ยวผมว่า เดี๋ยวไปถึงนู่นเนี่ยก็ผมเนี่ยจะเปิดคลิปใหม่นะก็รอชมเป็นคลิปต่อไปได้เลย เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ขอลาเพียงเท่านี้นะ นี่ ตอนนี้คือแบบมาอยู่ในป่าแบบลึกพอสมควรนะ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เดี๋ยว เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะใครที่ชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ ก็ใครอยากเห็นผมเนี่ยนำผลไม้ไปให้ท่านเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้เลยนะเดี๋ยววันหลังเนี่ยผมจะนำผลไม้และน้ำเนี่ยไปให้ท่านนะทุกคน ไป เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับ